สวัสดีค่ะ อากาศร้อนๆแบบนี้มันต้องสละลอยแก้วสักถ้วยนะคะ ขอบอกว่ามันหวานเย็นชื่นใจจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันค่ะ ซื้อสละมาหนึ่งกิโลกรัมนะคะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ มาปอกเปลือกกันค่ะ มันจะมีหนามเล็กๆนะคะ ต้องใส่ถุงมือสักนิดหน่อย ขอชิมสักลูกสิ ว้าว มันอร่อยจริงๆค่ะ นี่ค่ะ ปอกเสร็จก็นำไปล้างน้ำแล้วก็มาคว้านเอาเม็ดออกนะคะ ใครไม่สะดวกคว้านนะคะ ก็เฉือนเป็นชิ้นๆก็ได้ หรือใส่ทั้งเม็ดแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวป้าคว้านจนเสร็จค่ะ ที่เม็ดของเขาเนี่ยจะมีเนื้อติดมานะคะ กินซะเลย เสร็จเรียบร้อยเราก็ไปทำน้ำเชื่อมกันค่ะ น้ำตาลทรายหนึ่งถ้วยนะคะ น้ำเปล่าสองถ้วยค่ะ แล้วก็เกลือซอเต้โซเดียมต่ำสักครึ่งช้อนชาค่ะ พอเดือดขึ้นมาก็ใส่สละลงไปเดือดอีกครั้งหนึ่งก็ปิดไฟ เพียงแค่นี้ปล่อยไว้ให้เย็นนะคะ ก็พร้อมทานแล้วล่ะค่ะ ชื่นใจจ